พร้อมใจกันมาชุมนุมณที่แห่งนี้ เพื่อร่วมกันถวายความอาลัยและน้อมรำลึก ในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ตลอดระยะเวลาที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงประกอบพระราชกรณียกิจนานาประการ ทรงอุทิศพระวรกาย พระสติปัญญา และพระเมตตา เพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุข ให้แก่พสกนิกรชาวไทย ทั่วทุกภูมิภาค พระราชกรณียกิจของพระองค์ ล้วนเป็นไปเพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาประชาราษฎร์